สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับช่วงนี้ก็ 18 นาฬิกา หรือว่า 6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายให้เห็นป้ายด้านหลังนะครับ หลายคนก็จะสอบถามเข้ามาว่าทำไมร้านสบายดีชอป หรือว่าทุกสาขาเลยทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ ทำเป็นป้ายแล้วก็หลอดไฟออกมานะครับ ก็ผมจะให้คำตอบแล้วกันนะครับ เพราะละแวกนี้ไม่มีไฟนะครับเนี่ยหน้าร้านผมจะไม่มีไฟนะ นี่ครับเห็นไหมครับ ฝั่งโน้นก็จะมีไฟ ส่วนฝั่งโน้นก็จะมีไฟเหมือนกัน ทุกสาขานะครับจะเป็น ก็จะมีเว้นแต่สาขาทุ่งศรีอุดม ที่เขาจะมีไฟนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในตัวอำเภอมาก ส่วนสาขาของผมไม่มีไฟนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราทำป้ายไฟนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ คนที่สัญจรไปมานี่นะครับ ได้รับแสงสว่างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือความปรารถนาดีของสาขาเรา ถามว่าเราทำป้ายไฟที่เอาไฟไปส่องด้านในเลยได้ไหมนะครับ ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ทำนะครับ เราทำแบบนี้ความสว่างก็จะเกิดขึ้นกับผู้สัญจรไปมาด้วยนะครับ เพราะว่าหน้าร้านของผมย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีไฟนะครับในนี้เราไม่มี ไฟส่องสว่างข้างทางนะครับ เราก็ได้ทำป้ายไฟอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ป้ายไฟอย่างเงี้ยนะครับ โดยให้ใช้หลอด LED โผล่ออกมาทั้งสองฝั่งนะครับ อันดับแรกก็คือได้ส่องป้ายให้คนได้สัญจรไปมาได้เห็นด้วยนะครับ อันดับที่2ก็คือคนที่สัญจร ถนนนะครับเนี่ยถนน4เลนนะครับ ทุกสาขาเลยนะครับ สาขาน้ำขุ่นก็ตรงจุดนั้นก็จะไม่มีไฟนะครับ เราก็เลยทำป้ายอย่างนี้ หลายคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมไม่ทำป้ายไฟด้านในนะครับ ทำป้ายอย่างนี้ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็คือ คนสัญจรไปมาอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับ คนที่ใช้มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ฉะนั้นนี่ก็คือหลายคนสอบถามว่าทำไมไม่ทำป้ายไฟที่ไฟส่องด้านในมันจะส่องมาแล้วจะสว่างชัดเจนนะครับ ตัวนั้นก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ประโยชน์ทั้งคนสัญจรไปมาด้วย ผมก็เลย ใช้ตัวนี้ตัวนี้จะง่ายนะครับ ใช้หลอด LED ทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นประโยชน์สำหรับคนสัญจรไปมาด้วยนะครับ ถนนจะได้สว่าง หน้าร้านก็สว่างด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คืออีกหนึ่งคุณประโยชน์นะครับ ที่เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่เป็นร้านนะครับ ร้านค้าแล้วอยากจะ ทำอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำนะครับนี่ครับ เป็นสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับ ส่วนฝั่งด้านโน้นนะครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะทำไม่ได้ ไม่มีไฟอาจจะใช้โซลาร์เซลล์อาจจะทำได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็มาไขข้อข้องใจสำหรับคนที่อยากรู้ว่าทำไมร้านสบายดีชอปเราถึงทำไฟอย่างนี้นะครับ มีประโยชน์หลายอย่างเนาะครับเนาะ นะก็หวังว่าหลายคนจะทำ คุณประโยชน์เพื่อสังคมอย่างเราด้วยนะครับ นี่ <laughs>